ในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวถุง dry age ทั้ง 2 ยี่ห้อนะครับผมจากทางฝั่งยุโรปและก็อเมริกา เดี๋ยวเรามาดูกันไปเลยครับว่าแบรนด์ไหนจะทำให้รสชาติของเนื้อของเราเนี่ยออกมาอร่อยกว่ากัน สวัสดีครับผมเต้จากช่อง Bangkok Barbecue Boy นะครับผมสำหรับวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการ Dry Age The Series รายการที่จะโชว์วิธีการ Dry Age เนื้อตั้งแต่ต้นยันจบกันเลยนะครับผมแล้วก็จะมาชิมเนื้อ Dry Age ให้ดูกันในรายการด้วยนะครับผมสำหรับในวันนี้เป็นโอกาสพิเศษนะครับผมที่จะมาฉลองจำนวนผู้ติดตามเพจครบ 10,000 คนนะครับผมใน Facebook ถ้าอย่างนั้นผมจะมาทำเนื้อ dry age แจกกันนะครับผมโดยวันนี้เนี่ยจะมีเนื้อ rib eye นะครับจากวัวออสเตรเลียมา dry age กันนะครับผมแล้วก็ความพิเศษของในคลิปนี้นะครับเราจะมีถุง dry age 2ยี่ห้อมา compare มาเปรียบเทียบกันเลยนะครับว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยทำให้เนื้อเนี่ยรสชาติออกมาได้เหมือนกันหรือเปล่านะครับหรือว่าอันไหนจะอร่อยกว่าเนี่ยเราจะมาดูกันจากแบรนด์แรกนะครับก็คือที่ผมใช้ประจำก็คือเป็น UMAI Dry Age นะครับผมแบรนด์เนี่ยจะเป็นที่นิยมในโลกมากที่สุดแล้วนะครับสำหรับถุง dry age เนี่ยนะครับก็มาฟันกันไปเลยนะครับกับแบรนด์ที่ 2 ก็คือ Dry Aging Bag นะครับ อันนี้จะมาจากทางฝั่งยุโรปกันบ้าง ก็คือตัว UMAI นะครับจะมาจากอเมริกานะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยจะมาจากฝั่งยุโรปนะครับผม ก็ชื่อแบรนด์เนี่ยก็คือ Dry Aging Bag เลยนะครับ ก็คือจะทำมาเพื่อถุง Dry Age โดยเฉพาะเลย โอเคครับ ในวันเนี้ยเราก็จะมา Dry Age เนื้อ แล้วก็จะเปรียบเทียบกันไปเลยนะครับว่า 2 แบรนด์เนี่ยอันไหนจะทำได้ดีกว่ากัน หรือว่ามันเหมือนกันหรือเปล่านะครับผม ตัวเนี้ยราคาตกถุงหนึ่งก็จะอยู่ประมาณ 200 กว่าบาท 300เนาะ ตัวนี้ก็เท่าๆกันเลยนะครับ แทบจะไม่ต่างกันเลย ก็สำหรับเนื้อในวันนี้นะครับ มันจะเป็นแบบไหน แล้วก็วิธีการ dry age ของเราเนี่ยทำยังไงนะครับ เพื่อนๆอาจจะได้เห็นในคลิปอื่นๆไปแล้วแหละ แต่ว่าวันนี้จะทำให้ดูแบบละเอียดอีกทีนึงนะครับผมว่าวิธีการทำเนี่ยเป็นแบบไหน ถ้าใครที่อยากไปดูแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปที่น่าสนใจในอนาคตสำหรับช่องของผมด้วยนะครับผม แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับผมด้วยนะ ก็ถ้าใครกดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ไปดูวิธีการ dry age เนื้อในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ ไป เนื้อในวันนี้นะครับผมก็จะใช้เป็นวัวออสเตรเลียนะครับจากแบรนด์ Harvey Beef เป็น Grass Fed Rib Eye คำว่า Grass Fed นะครับแปลว่าเลี้ยงด้วยหญ้านะครับผมเนื้อก้อนแรกที่จะทำการ dry age ด้วยถุง UMAI นะครับก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 1,426 กรัม ส่วนเนื้อก้อนที่2นะครับที่จะใช้ถุง dry aging bag ในการ dry age นะครับจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 1,386 กรัม เราก็จะมาเริ่มต้นด้วยการใช้ถุง UMAI กันก่อนเลย ก่อนที่จะทำการ dry age เนื้อทุกครั้งนะครับผมแนะนำให้ใส่ถุงมือก่อนนะครับเนื่องจากหลังจากที่เรานำเนื้อเข้าไปไว้ในตู้เย็นเนี่ยครับเราต้องเก็บมันอีกเป็นเวลาหลายสัปดาห์เลยนะครับผมอาจจะทำให้แบคทีเรียเนี่ยมันเติบโตได้ถ้าเวลาเราทำตอนแรกเนี่ยเนื้อเราไม่สะอาด โดยในแพ็กเกจของถุง UMAI นะครับก็จะมีคู่มือในการใช้งานมาด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีแผ่นผ้าปิดปากถุงเป็นแผ่นผ้าชนิดพิเศษนะครับจะเป็นคล้ายๆสำลีบางๆ จะช่วยให้เราดูดอากาศออกให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วเขาก็จะมีแผ่นป้ายปิดวันที่นะครับผมเพื่อที่จะได้บอกวันที่เราเริ่มต้นทำเนื้อดรายเอจแล้วก็วันที่เนื้อจะเสร็จนั่นเองถุง UMAI เนี่ยครับจะไม่ใช่ถุงสุญญากาศนะครับผมเนื่องจากมันจะมีความเป็น membrane ซึ่งจะเป็นเยื่อบางๆนะครับที่สามารถทำให้อากาศและก็ความชื้นของเนื้อเนี่ยระเหยออกไปได้ แต่จะบล็อกไม่ให้อากาศและความชื้นจากภายนอกเนี่ยเข้ามาที่ตัวเนื้อนะครับผมทำให้เนื้อของเราค่อน ค่อยๆแห้งลงนั่นเอง เริ่มต้นด้วยการพับปากถุงออกมาสักนิดนึงแบบนี้นะครับผมเพื่อให้เวลาเรานำเนื้อใส่เข้าไปเนี่ยปากถุงเราจะไม่เลอะเลือดเวลาถุงของเราเลอะเลือดนะครับจะทำให้การซีลของเราเนี่ยครับทำให้ปิดปากถุงได้ไม่สนิทหลังจากที่ตัดเนื้อออกมาจาก packaging ของเราเนี่ยครับเนื้อจะมีความชื้นแล้วก็มีเลือดเกาะอยู่นะครับผมเราไม่จำเป็นต้องซับเลือดให้แห้งเนื่องจากเราต้องการให้ยังมีเลือดอยู่นะครับเพื่อให้เนื้อเนี่ยแนบสนิทกับถุงได้ดีมากขึ้นนั่นเองเราก็ยังไม่ต้องนำเนื้อออกจากแพ็กเกจนะครับเรานำมาให้ชิดกับถุงอุไมมากที่สุดแล้วก็ทำการยัดเนื้อเข้าไปพยายามยัดให้ลึกมากที่สุดนะครับผมให้เนื้อติดกับก้นถุงได้เลยยิ่งดีหลังจากนั้นเราก็นำแผ่นผ้าปิดปากถุงเข้ามาปิดปากถุงไว้แล้วก็ทำการซีลสุญญากาศได้เลยแต่เราไม่สามารถไล่อากาศออกได้ 100% นะครับเนื่องจากที่ผมบอกว่าถุงอุไมเนี่ยครับจะไม่ใช่ถุงสุญญากาศนะครับผมเราจะไม่สามารถดูดอากาศออก 100% ได้แต่ณเวลาที่เราทำการซีลสุญญากาศนะครับเราก็พยายามนวดเพื่อไล่อากาศออกให้ได้มากที่สุดนะครับผมเพื่อให้เนื้อของเราเนี่ยแนบกับถุงให้ได้แค่นั้นเอง หลังจากนั้นเราก็มาต่อด้วยการ dry age ด้วยถุง dry aging bag กันบ้างนะครับผม สำหรับถุง dry aging bag นะครับจากที่สัมผัสจากภายนอกถุงจะมีความหนามากกว่าถุงอุไมเล็กน้อยนะครับผมแต่ที่แตกต่างอย่างชัดเจนเลยก็คือแผ่นผ้าปิดปากถุงนะครับผมของ dry aging bag เนี่ยจะมีความเป็นคล้ายๆโฟมแผ่นที่จะมีความเหนียวแล้วก็มีความหนามากกว่าของอุไมนั่นเองวิธีการทำก็เหมือนกับที่ใช้ถุงอุไมเลยนะครับผมแต่ด้วยความที่ตัวแผ่นโฟมของ dry aging bag นะครับมันมีความหนามากกว่าจะทำให้ดูดอากาศออกได้ยากขึ้นนะครับถ้าตัวดูดสุญญากาศเนี่ยของเรามันไม่ได้แรงมากพอแต่ก็พยายามไล่ออกให้ได้มากที่สุดเหมือนกันนะครับผมโดยที่ระหว่างที่เราซีลสุญญากาศแล้วก็นวดเพื่อให้อากาศมันออกจากถุงให้ได้มากที่สุดนั่นเอง หลังจากที่เราทำการแพ็คเนื้อเข้าไปในถุง dry age ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็นำเนื้อลงมาวางไว้บนตะแกรงนะครับแล้วก็นำไปเข้าตู้เย็นตามระยะเวลาที่เราต้องการโดยวันนี้ผมจะทำการ dry age เป็นเวลา 25 วันนะครับผม หลังจากผ่านไปเป็นเวลา 25 วันแล้วนำเนื้อ dry age ของเราออกมาจะมีความดำที่ผิวภายนอกและจะมีการแห้งออกไปอย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับ โดยหลังจากที่ทำการ dry age เสร็จแล้วนะครับผมก็จะนำเนื้อมาชั่ง โดยเนื้อที่ผ่านการ dry age ผ่านถุงอุไมนะครับน้ำหนักจะเหลืออยู่ที่ 900 นะครับผมจาก 1,400 กว่า แล้วก็จากถุง dry aging bag นะครับก็เหลือ 900 เท่ากันเลยแต่จากแค่เนื้อที่มีน้ำหนัก 1,300 กว่ากรัมเอง แสดงว่า loss ตอนที่ยังไม่ได้ trim เนื้อออกนะครับถุง dry aging bag อาจจะทำได้ดีกว่านะครับผมอาจจะเนื่องจากที่ถุง dry aging bag เนี่ยมันมีความหนามากกว่าอย่างที่ผมได้สัมผัสดูตั้งแต่ก่อนที่จะนำเนื้อเข้าไป dry age แล้ว หลังจากนั้นเราก็ทำการผ่าถุง dry age ออกนะครับผมเราจะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีราขาวขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ไม่จำเป็นต้องห่วงอะไรเนื่องจากราขาวเนี่ยสามารถทานได้นะครับผมแต่ถ้าเป็นราดำเนี่ยจะไม่แนะนำให้ทานนะครับ แล้วเราก็มาผ่าดูเนื้อ dry age จากถุงอูไมกันบ้างนะครับผมจากที่สังเกตภายนอกเนี่ยจะไม่มีราขาวเหมือนที่ถุงแบรนด์ Dry Aging Bag มีนะครับแต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ผิวด้านนอกเนี่ยก็มีความแห้งแล้วก็แข็งนะครับลองดีดดูเนี่ยแข็งพอสมควรเลย หลังจากนั้นก็ทำการ trim เนื้อส่วนที่เป็นเนื้อส่วนดำๆแห้งๆออกไปนะครับ เนื้อส่วนนี้สามารถนำไปทำเบอร์เกอร์ หรือว่าจะนำไปหมักเพิ่มเติมแล้วทำการทอดให้มันกรอบๆเพื่อที่จะทำไปเป็นกับแกล้มก็ได้เหมือนกันนะครับผม หลังจาก trim เนื้อออกมาเนี่ยครับเราก็จะเห็นเนื้อภายในที่มันมีความนุ่มอยู่นะครับผมเรา trim เนื้อส่วนที่แห้งๆแข็งๆออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะนำเนื้อไปชั่งอีกทีหนึ่งดูว่าน้ำหนักมันเหลืออยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมสำหรับตัวเนื้อดรายเอจที่ผ่านถุงอุไมเนี่ยครับน้ำหนักก็เหลืออยู่ที่ 595 กรัมเองนะครับถ้าเทียบกับน้ำหนักตั้งต้นเนี่ยก็เหลืออยู่แค่ประมาณ 35% แค่นั้นเองหลังจากนั้นผมก็ทำการตัดแบ่งเป็นชิ้นสเต็กนะครับผมก็จะได้ชิ้นสเต็กออกมาประมาณนี้เนื้อสเต็กเนี่ยก็อาจจะมีชิ้นที่เล็กนิดนึงนะครับผมเนื่องจากเนื้อที่ตั้งต้นในการทำ dry age นะครับมันไม่เต็มก้อนนะครับผมทำให้ loss จากการสูญเสียน้ำเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ทำขั้นตอนเดียวกันกับเนื้อที่ผ่านการ dry age ผ่านถุง dry aging bag มานะครับผมสำหรับเนื้อก้อนนี้ก็จะน้ำหนักเหลืออยู่ที่ 554 กรัม อาจจะน้อยกว่าของอูไมนะครับผมแต่ว่าเมื่อเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เทียบกับเนื้อตั้งต้นที่เรานำมาใช้นะครับก็จะพอๆกับถุงอูไมเลยนะครับผมเทียบให้ที่ความแตกต่างเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างกันเลยแล้วกันแล้วก็มาทำการตัดแบ่งเป็นชิ้นสเต็กเหมือนกันเลยนะครับผมส่วนเนื้อที่ผมไม่ได้ทานในวันนี้นะครับผมจะนำมาแพ็คใส่ถุงสุญญากาศเพื่อที่จะส่งให้ผู้โชคดีที่ร่วมสนุกผ่านเพจใน Facebook มาให้ได้ลองไปชิมกันนะครับณวันที่วิดีโอนี้ได้ทำการเผยแพร่ไปแล้วนะครับแปลว่าผมน่าจะได้ทำการส่งเนื้อทั้งหมดให้ผู้โชคดีแล้วเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็มาเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงเนื้อของเรา โดยที่ในวันนี้เนี่ยครับผมจะทำให้ได้รับรสชาติของเนื้อดรายเอจให้มากที่สุดนะครับผมเพื่อให้เห็นการเปรียบเทียบที่ชัดเจน ผมก็จะทำการโรยด้วยเกลือ และก็พริกไทยบดใหม่แค่นั้นนะครับ แล้วก็อย่าลืมทำการปรุงรสให้ทั่วทุกด้านนะครับเพื่อรสชาติที่ทั่วถึงกัน แล้วก็ความพิเศษอีกหนึ่งอย่างในวิดีโอวันนี้นะครับผมก็ได้รับกระทะเหล็กหล่อนะครับหรือว่า cast iron เนี่ยมาจากแบรนด์ฟินิกนะครับผมเป็นกระทะที่ทำจากคนไทย 100% ทำในเมืองไทย 100% เลยนะครับผมใครที่สนใจเลือกซื้อกระทะจากแบรนด์ฟินิกนะครับสามารถติดต่อผมเข้ามา หรือว่าสามารถตามลิงก์ด้านล่างในคำบรรยายไปได้เลยนะครับผมถ้าทักผมเข้ามาผมจะมีส่วนลดพิเศษให้นะครับโดยกระทะ cast iron จากฟินิกนะครับก็จะมีความต่างกับใบที่ผมใช้งานอยู่นะปัจจุบันพอสมควรเลยนะครับเนื่องจากด้ามจับเนี่ยมันจะยาวมากกว่าทำให้จับถนัดมือมากกว่านั่นเองเดี๋ยวลองหมุนให้ดูเลย โอ้ไปโดนโต๊ะซะได้เป็นรอยเลยโอ้ยแย่แล้วโต๊ะฉัน หลังจากนั้นแล้วก็ทำการตั้งเตากันเลยนะครับโดยวันนี้จะใช้ไฟแรงๆเลยพอตั้งกระทะให้ร้อนนะครับวิธีการ test ว่าอุณหภูมิของกระทะเราได้หรือยังนะครับเราก็ทำการหยดน้ำลงไปนะครับถ้าน้ำมีการระเหยขึ้นไปทันทีอย่างเงี้ยนะครับแปลว่ากระทะของเราเนี่ยร้อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะทำการย่างเนื้อแล้วเราก็ทำการเทน้ำมันของเราลงไปโดยน้ำมันที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นส่วนผสมระหว่างน้ำมันมะกอกแล้วก็น้ำมันรำข้าวนะครับโดยน้ำมันมะกอกที่ผมใช้นะครับจะเป็นสูตร Extra Light นะครับ ย่างวันนี้ผมจะไม่เติมกลิ่นอะไรเลยครับย่างแบบเพียวๆ เรามาดูครัสที่เกิดขึ้นกันเนี่ยมันสวยงามมากๆเลยนะครับผม ระหว่างย่างผมก็ทำการเช็คอุณหภูมิ โดยที่อุณหภูมิขึ้นมาถึงประมาณ 52-53 องศาเนี่ย ผมทำการ sear ด้านข้างของเนื้อเพื่อให้เนื้อมันสุกนะครับผม และหลังจากนั้นเราก็นำเนื้อขึ้นมาพักไว้ 5 นาทีถึง 10 นาทีเหมือนเดิม เพื่อให้เนื้อของเราไม่สูญเสียน้ำเวลาเราหั่นมันนะครับผม เอาละครับเนื้อสเต็กดรายเอจของเราก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยชิ้นซ้ายมือนะครับซ้ายมือผมนะก็คือตัวที่ dry age ผ่าน UMAI Dry Aging Bag นะครับผมส่วนตัวขวามือนะครับก็คือตัวที่ dry age ด้วยถุง dry age ยี่ห้อ Dry Aging Bag นะครับผมก็ดูจากภายนอกนะครับที่ผ่าน UMAI มาเนี่ยมันจะมีความชุ่มชื้นมากกว่านะครับพอสมควรเลยแหละตัวที่ dry age ผ่าน Dry Aging Bag มันจะค่อนข้างแห้งกว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันมาจากขนาดของชิ้นเนื้อหรือเปล่านะครับผมแต่ผมว่าขนาดมันก็ใกล้เคียงกันนะคิดว่าน่าจะไม่ใช่ปัจจัยหลักนะครับผมโอเคถ้าอย่างนั้นเรามาชิมรสชาติกันเลยครับด้านนอกหรือว่าอะไรเนี่ยก็ sear ด้วยกระทะ cast iron นะครับของ Phoenix นะครับผมเป็นกระทะแบรนด์ไทยเลยก็ยังไงก็ใครสนใจหาซื้อทำตามเนี่ยลองติดต่อเข้ามาทางผมก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมีส่วนลดพิเศษให้กระทะของเขาเนี่ยครับร้อนดีมากๆเลยนะครับจากที่ไปลอง sear ดูคือแบบทำให้เนื้อของเราเนี่ยมีความเกรียมได้แบบตามที่ผมต้องการเลยเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวผมขอเริ่มจากตัวที่ทำผ่านถุง dry aging bag ก่อนแล้วกันนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยเอาชิ้นกลางๆเลยนะครับจะได้ให้มันชุ่มชื้นมากที่สุด ชิ้นนี้แล้วกันโอเค ตัวชิ้นนี้จะไม่ค่อยเหลือ cap เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเนื้อมันค่อนข้างชิ้นเล็กอาจจะตัดทิ้งไปตั้งแต่ตอนที่ dry age เสร็จแล้วชิมเลยครับ กลิ่นเนื้อมาเต็มมากครับ บิฟฟี่สุด เนื้อนุ่มด้วยครับแบบเนื้อเนี่ยเวลาเคี้ยวแล้วมันแตกออกจากกันได้ง่ายมากๆเลยนะครับเส้นใยในพวกนี้มันผ่านการที่เอนไซม์เนี่ยค่อยๆย่อยสลายกล้ามเนื้อไปแล้วนะครับผมทำให้เนื้อเนี่ยมันนุ่มมากขึ้นนั่นเองแต่ว่ามันมีความแห้งนะครับผมสำหรับตัวนี้คือแห้งพอสมควรเลยแหละแห้งกว่าเนื้อ dry age ที่ผมทานทั่วๆไปนะครับผมด้วยความที่มันชิ้นเล็กด้วยแหละแต่สำหรับคะแนนรสชาติเนี่ยผมให้แบบเยอะมากๆนะความเข้มข้นของความเป็นเนื้อเนี่ยเยอะมากๆเลยครับถ้าใครชอบเนื้อแบบชอบเนื้อจริงๆนะครับชอบกลิ่นเนื้อรับกลิ่นของตัววัวได้นะครับก็ผมก็แนะนำให้ลองเนื้อ dry age ดูสักครั้งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเรามาต่อด้วยตัว dry age ด้วยถุงอูไมกันเลยดีกว่าครับมาชิมกันเลย เอาชิ้นกลางๆเหมือนกันนะครับผมก็ขอลองจากชิ้นที่ไม่มี cap เหมือนกันแล้วกัน ชิ้นนี้แล้วกันนะครับไม่มี cap ขอชิมเลยนะครับ ตัวที่ dry age ผ่านถุงอุไมนะครับมีความชุ่มชื้นมากกว่าจริงๆนะครับผมส่วนตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเหตุผลว่าทำไมนะครับผมอาจจะเป็นเรื่องด้วยถุงมันคนละยี่ห้อกันด้วยแหละครับแต่ว่าทั้ง2ถุงเนี่ยก็เป็นถุง dry age เหมือนกันนะครับผมเนื้อทั้ง2ชิ้นเนี่ยมีกลิ่น dry age ที่ผมให้ความใกล้เคียงกันแบบใกล้เคียงมากๆเลยแหละต่างกันก็แค่ความชุ่มชื้นของตัวเนื้อนะครับผมให้อุไมชนะไปแล้วกันในครั้งนี้นะครับผมเดี๋ยวในรอบหน้าเนี่ยเราจะมาลองเนื้อที่ชิ้นใหญ่กว่านี้และอาจจะเป็นเนื้อส่วนอื่นแล้วกันนะครับผมอาจจะเป็นวัวที่มีสเกลไขมันแทรกเยอะๆผมจะได้ชิมเนื้ออร่อยๆด้วยนะครับผมโอเคครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอลองชิ้นที่มีไขมันคู่กับเนื้อด้วยแล้วกันนะครับผมเผื่อจะมีรสชาติที่เข้มข้นมากขึ้น เวลาเคี้ยวเนื้อดรายเอจไปพร้อมกับมันของมันนะครับมันจะทำให้เนื้อเนี่ยมันมีความจุยซี่เพราะว่ามันจะมีมันของเนื้อแทรกเข้ามาด้วยก็จะทำให้กินได้มีรสชาติแล้วก็อร่อยมากขึ้นนะครับผมแต่ว่าก็ยังคงแห้งอยู่แหละสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมขอชิมอูไมตัวที่มีติดมันบ้างแล้วกัน โอเคครับ ชิมกันเลย นุ่มละมุน มีความมันมีความแบบจุยซี่ของเนื้อนะครับผมคืออร่อยมากๆในวันนี้ผมก็ขออนุญาตให้อุไมชนะไปแล้วกันนะครับผมสำหรับสเกลคะแนนเนี่ยเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูข้างๆนี้แล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนๆจะเข้ามาดูแล้วอยากจะลองซื้อถุงแต่ละยี่ห้อไปลองทำตามดูนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ขอรีวิวให้ดูแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ถ้าสมมุติว่าใครชอบวิดีโอชอบคอนเทนต์ของผมนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปที่น่าสนใจในอนาคตในคลิปต่อๆไปเนี่ยจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมในปี 2021 เนี่ยผมก็วางแผนที่จะทำคอนเทนต์ในรูปแบบใหม่ๆนะครับเพื่อให้เพื่อนๆไม่เบื่อกันด้วยเดี๋ยวยังไงฝากรอติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากได้อุปกรณ์ต่างๆที่ผมใช้งานในวันนี้เนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นเทอร์โมมิเตอร์กระทะหรือว่าเป็นถุงไดเอชนะครับผมจะหาลิงก์ลงมาแปะไว้ให้ด้านล่างนะครับผมสามารถเข้าไปเลือกซื้อแล้วก็เลือกทดลองใช้ทำตามได้เลยนะครับผมในวันนี้ผมก็ขอ <laughs> ในวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย